ค่ะด้วยอะไรอย่างนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเสียงกริ่งระฆังนะคะ วันนี้นะคะพบกับอันนี่ชะนี Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำสลัด เอาใหม่อีกเหรอ
ขออีกรอบนึง
รักคนที่รักสุขภาพมาก
แล้วความไม่ได้อันนี้ก็ไม่
ๆว่าจะเป็นผักขอผักขอก พวกยากจริงๆเลยก็กลับมาพบกับช่วงอันนี่ชะนีรีวิวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมารีวิวน้ำสลัด Roini
อร่อยนี้
Roini Roini นะคะเป็นภาษาใต้นะคะ
อร่อย
Roini
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอร่อยนี่
อร่อยมาก <laughs> อร่อยจริงๆอร่อยอ่า
อร่อยมากอร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยนะอะไรประมาณนั้น
อ๋อค่ะสลัดโล Roini นะคะ ก็จะเป็นสลัดโลที่ homemade นะคะ ก็คือทำกันสดๆนะคะ โดยเฉพาะน้ำสลัดนะคะ เราสั่งวันนี้เราก็ได้สลัดวันนี้เลยนะคะแล้วก็ส่งกันในวันต่อวันเลยทีเดียว
ใช่เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักงดแป้งนะคะอันนี้ก็จะเหมาะนะคะ
พูดได้น่ารักมากเลยนุ่มนิ่มมาก กิ้งกองกิ้งกอง โอเคค่ะสำหรับตัวแผ่นห่อสลัดโลนะคะของร้าน
อ่า
Roini เนี่ยจะมีด้วยกันสองแบบนะคะ ก็คือเป็นแบบแป้งที่เราอาจจะเคยเห็นตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็เป็นแบบสาหร่ายที่ใช้สำหรับห่อสลัดนั่นเองนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะที่เราได้จากทางร้านมานะคะ ก็จะเป็นแบบห่อสาหร่ายนั่นเอง เนื่องจากว่าทางร้านเองนะคะ รู้นะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนรักสุขภาพนะคะ ก็เลยใช้สาหร่ายนะคะห่อมาให้เราทานนั่นเองค่ะสำหรับไส้นะคะเราสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่หวานปูอัดทูน่าหมูยอและ
และก็แฮม
แฮมนั่นเองนะคะ เราก็สามารถจะบอกทางร้านได้นะคะ ว่าเราต้องการอยากจะทานไส้แบบไหนนะคะ
เจ๊อันแล้วในกล่องนี้เรารวมไส้ได้หรือเปล่าคะ
อ๋อในหนึ่งกล่องนี้นะคะ สามารถรวมไส้ได้สองไส้ค่ะ และสำหรับน้ำสลัดนะคะ ก็สำหรับใครที่สั่งเมนูสลัดโลใส่กล่องแบบนี้นะคะเขาก็จะมีน้ำสลัดใส่กล่องแบบนี้มาให้นะคะ น้ำสลัดนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่รสด้วยกันนะคะ ก็งาดำวาซาบิฮันนี่มัสตาร์ดและครีมซีฟู้ดครีมซีฟู้ดนี่นะคะ
วาซาบิ
ต้องบอกว่าเขาใช้น้ำมะนาวสดค่ะอืม
แน่เป็นตัวนี้เจ๊อันถ้าเกิดน้องอยากได้เป็นขวดแบบนี้น้องสามารถซื้อได้ไหมคะเขามีขายแยกหรือเปล่า
ได้สิคะ ถ้าใครต้องการนะคะ อยากจะซื้อน้ำสลัดนะคะต่างหากเนี่ยก็จะบรรจุขวดแบบนี้เลยนะคะ ก็ขวดละห้าสิบเก้าบาทสองขวดร้อยเท่านั้นละค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะถือ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ขวดนี้นะคะ อยู่ที่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ปกติเนี่ยจะขวดละห้าสิบเก้าบาทนะคะ แต่ถ้าซื้อสองขวดเนี่ยก็จะสองขวดร้อยนะคะ
แล้วถ้าซื้อสามขวด
ถ้าสามขวดเนี่ยก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทโอเค
ตกขวดละห้าสิบบาทเอง
แล้วถ้าเกิดเราซื้อมากกว่าสามขวดล่ะคะ
ถ้าจะซื้อมากกว่าสามขวดเดี๋ยว add ไลน์ไปเลยค่ะ
<laughs>
และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีขายสลัดผัก เอ้ย
ผักสลัด
ผักสด
แง่ถูกแล้ว
โอเคค่ะ นอกจากนอกจากนี้นะคะ เรายังมีผักสดนะคะ ขายด้วยนะคะ ในกิโลหนึ่งร้อยบาท ไม่ว่าจะเป็นผักคอส ผัก butterhead และ green oak นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มาสองเมนูด้วยกันนะคะ ก็คือสลัดโลสาหร่ายไข่และสลัดโลสาหร่ายปูอัดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองนะคะ น้ำสลัดวาซาบิกันก่อนค่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
กลิ่นวาซาบิออกมาแล้วก็มีความเผ็ดแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าสำหรับคนที่อาจจะเคยแบบไม่ชอบทานวาซาบิมาก่อนเนี้ยก็สามารถทานได้นะคะสำหรับตัวน้ำสลัดที่เป็นรสชาติของวาซาบิตรงนี้
รสชาติวาซาบิต้องบอกว่าไม่ได้มีความขึ้นจมูกมากแต่มีกลิ่นของวาซาบินะคะเพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยทุกคนกินได้
อืม
รู้สึกว่าอร่อยผักเนี่ย
ผักกรอบมาก
ผักกรอบแล้วรู้สึกว่าสดแล้วรู้สึกว่ามีความเขียวอะ
อืม
กลิ่นแบบเออมี
ชื่น
fresh อะมีความ fresh ของผัก เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพมากๆ
แล้วความชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเคยเคยแบบกินหลายๆที่แล้วเขาพันไม่แน่นน่ะ
อืม
แล้วมันร่วงแล้วมันหลุดอ่ะอันนี้คือแบบพันมาดีมากคือแน่นพันแน่นมากไส้แน่นมากแล้วแบบคือเราเราไม่จำเป็นต้องแบบคำเดียวหมดอย่างเงี้ยเราสามารถกัดได้อะแล้วแบบโดยที่ไส้มันไม่ร่วงคืออันนี้คือพันมาดีมากพันแน่นมากแล้วก็สาหร่ายที่ใช้พันคือดีดีมากอันนี้
อืม ถือว่าผ่านค่ะ
แย่
ซีฟู้ดเหรออืม อืม คือมีความซีฟู้ดเลยอะ นึกถึงกระเทียม คือรู้เลยว่ากินแล้วแบบ
ซีฟู้ด
เออ นี่ถ้ามีกุ้งมีปูก็คือมาจุ่มจุ่มจิ้มจุ่ม
จิ้มได้เลย ใช่
<laughs> มาจุ่มกินได้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาลองฮันนี่มัสตาร์ดดู
จอกหวานกับตัวอื่นนิดนึงอ่าจอก
หวาน เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามัน
ใส่น้ำผึ้ง
อืม มีน้ำผึ้งอยู่ อร่อย อร่อยทุกรสเลยอ่ะ โอเคค่ะสำหรับรสชาตินะคะ ต้องบอกว่าสลัดโรลสาหร่ายนะคะ ที่เราได้ชิมกันไปนะคะ กับสลัดเออกับน้ำสลัดนะคะทั้งสามรสชาติต้องบอกว่าสามรสชาติเนาะเพราะว่าอีกเอออีกหนึ่งรสนะคะ
ใช่
เรายังไม่ได้ลองชิมก็คือ
งาดำ
งาดำนั่นเองนะคะ ก็ถือว่ารสชาติดีเยี่ยมมากๆนะคะและน้ำสลัดนี้นะคะ low cholesterol นะคะก็
เหมาะกับคนรักสุขภาพที่ดูแลตัวเอง
ใช่อย่างเราๆนะคะ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าเมนูอาหารหรือสลัดผักนะคะ มันก็เหมาะกับคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมาเจอน้ำสลัดเนี่ยถ้าใครกลัวอ้วนว่ากินน้ำสลัดแบบที่เป็นครีมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรยิ่งอ้วนนะคะ แต่ต้องมาลองตัวนี้เลยนะคะ ของ Roini นะคะ <laughs> Roini สำหรับราคานะคะกล่องเล็กอยู่ที่ สี่สิบ บาทมี ห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็กล่องใหญ่นะคะอยู่ที่ หกสิบห้า บาทมี สิบ ชิ้นค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไป add ไลน์นะคะ เพื่อที่จะสั่งซื้อนะคะ เมนูที่ทุกคนต้องการได้นะคะ หรือจะเข้าไปใน ไอ จี และ Facebook ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบชื่นชอบคลิปนี้นะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้อันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ผักผักทอดผักผัก ว่าผักผักขายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผักฮอป